กราบสวัสดีทุกท่าน ด้วยแล้วกันนะครับ มันอยู่ในเกมยิงปืนหุ่นยนต์ อีกแล้ว ฉันก็ ลุยเลยละกัน ลุยเลย Break มาครับคือสองสามปลาฉลามขึ้นบก สี่ห้าหกจิ้งจกยัดใช่ เจอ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 ก็เจอว่าใช่ เจอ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 พุ่ง ปัง อือหือ กลับมาไม่ได้เล่นนานเลย ตอนนี้ลงตึกนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็จะลงตึกนี้ ลงตึกนี้เลย โอเค เบรอ ปืนอยู่ไหน เอา เจอหมวกเอ้ยหมวกรอบนี้เจอง่ายหมด ไอ้ตัวนี้ แทนไอ้ ลันเชอร์ หีบสเปียงวะ อุ้ย แต่มือเราก็ยังสั่นเหมือนเดิมนะทุกคน นี่อะไรอะ ไม่ได้มานานไม่รู้เลย ปิ้ว เอ้านี่มันอะไรเนี่ย โอ้โห
เพิ่งจะมาเนี่ยลูก
อะไร จะไปที่ใบหน้า มันไปอยู่ตรงนี้กันเนี่ย ยิงไปเลย อะไรอ่ะไม่เอาสเก็ตบอร์ด แล้วอะไรวะเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอ้แตก เปิดกล่องมา โอ
อาจีมันบอกว่า
้
ตอนในห้องนอน
ไม่ใช่จะเอาสเก็ตบอร์ด
มันได้ยินเสียงผิดปกติ
โอ้
ท่านเลยย้อนกลับไปดู แต่ก็มีเสียงแม่หมอพุดซ้อนตอบกลับมาว่าไม่มีอะไร และพอรุ่งเช้า
โอ้โห
ว่า ถ้าเข้าไปดูในห้อง
มันดงคน
ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ขัดขืน
ไปก็โอ้
ทางหน้าต่างก็ไม่มีการปีนป่ายงัดแงะเข้ามา หมายความว่าฆาตกรมันต้องเข้าออกทางประตูเท่านั้น ท่านคิดว่า แม่หมอพุดซ้อน เป็นคนเปิด
เอาเลยละกันตอนนี้แหละ ไม่ไหวละ
ฆาตกรมันต้องเป็นผู้ที่รู้จักกับคุ้นเคยกับแม่หมอพุดซ้อน
ปิ้ว แป๊บนึง
มันต้องฆ่า ครับใส่ไม่ได้ครับ ฆ่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับการตายของสุตัน สิ่งที่ข้าคิดถึงแม่หมอ
ใครเมื่อกี้ใครหาเรื่อง
เราปิดบังทั้งสอง ตอนนี้ไปตามพวกไอ้เชี่ยวมา
ใครวอน
เรื่องที่ข้าคิดว่ามันเป็น ท่านจะเอารายงานมาว่าให้ท่าน
ไปเลย
ไอ้เชี่ยวมันเลย
เอา อยู่ดีๆมาอยู่ตรงนี้ได้ไง แตกเลย
ลุงแกสมมุติกลาหัว
เจอกันครับฟู
เราไปตามที่ลุงเคยเล่า
ตอนนี้เหลือกี่คนแล้วโอ้ มา ทุ่มมา ไอ้ยัง เฮ้ยเจอกู มันหาน้อยมากเลยอะไอ้ นนฟื้นฟูอะ ชุดเกาะใหม่โอเค ได้อยู่แหละรอบนี้ ตายฮะ มันทำแบบนี้ใช่ โอเค เยี่ยมมากหูเหลือ74คน มาแค่นี้นะเลย74คน What the heck โอ้โหเจอของดี มันหายากเลยทุกคน หาโคตรยาก แล้วก็แอบอยู่ที่นี่ไปสักพักก่อนละกัน อันนี้อะไร กล่องสมบัติ โอ้เกาะขา อันนี้อะไรม่วง เรามีไปแล้ว โอเขียวเราก็มีอยู่แล้วอะ เจอของดี อันนี้เจอแบบดีมากอะ มีไปแล้ว อยู่นี่ไม่ได้ฮะ อยู่นี่ไม่ได้ฮะ ของดีทั้งนั้น โอ้โห
ตายมันเป็นเรื่องอะไรเล่า
โอเค
ไอ้เชี่ยว ไอ้เชี่ยว เป็นอะไร
กลับมาที่เดิม
กูว่าสิ่งใดนะ
ที่เดิมก่อนครับ
ไปไอ้เชี่ยว
อุ้ย สีทอง
เฮ้ยไป ข้าว่าท่านพักเป็นสภาพนะ แต่ข้าคิดว่า ท่านควรให้หมอมาดูแลท่าน
ระวังหุ่นยนต์
ไม่อิ่ม
MVP ว่ะ เจอ MVP ว่ะ เจอ MVP ว่ะ เจอ MVP เจอ MVP
รักษาอุปสรรคก่อนนะ แม่ต้องรีบแข็งแรง แม่ อีกไม่นานเราต้องเดินทางไกลแล้ว
เจอ MVP
ใครที่มีบุญคุณกับเรา เรา
เจอ MVP ฮะ
และเองต้องสำนึกว่าบุญคุณแผ่นดินที่เองอยู่ไม่มี
มันหนีว่ะ
ทุกอย่าง
นู่น
ทุกอย่าง
อยู่นี่เองอยู่นี่เอง อยู่นี่เอง อยู่นี่เอง
คุณกำลังคิดไหน รักคุณพ่อ ถ้าคุณพ่อทำให้กับตำหนักแล้ว ไปถ่ายให้พ่อดูสิคะ
เฮ้ย ไปเลย มานี่ก่อนเลยเบา
เองน่าสงสาร
ผีเบา
ถ้าพ่อยังไม่ตายเองเกิดจะ
ผีเบา
แล้วก็
โอเค ที่ก็ไป
น่า
โอ้ ปลอดภัยมาก่อน ตรงนี้มีของดี
เองรับรู้ทุกการไต่สวนคดีความ ท่านจึงเมตตาสั่งเองมาแล้ว หากเองรู้สึกว่าจริงและเองไม่ได้
ดู ดูที่กับผมนะ ดูที่กับผมต้องไปได้แล้ว
แต่เป็นการเรียนแค่ พยาน
เออ เออ
ดี หากเองไม่ได้ทำผิดแล้วใจเอง
นั่นตอนสมัยนั้นเป็นน้ำยา
เองจะ
โอเค
เครื่องยาง
ไปหาปฏิการตาม
เป็นน้ำยาล้างผักล้าง
เพราะเรามักร่วมหลับนอนกันเสมอ
มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า
เนี่ยนะที่เจ้านี่เนี่ยที่ว่าแม่เอายาช้างให้มันกินเจ้าหนึ่งหายเนี่ย
มาแล้วจ้า ต้องจับตัวสูงก่อน ก็จับตัวสูงก่อน เฮ้ยไอ้ตัวนี้
น้ำเย็นนะ กินยัง กินยัง
ไม่รู้ ไม่เย็นก็ได้ อุ้ย เย็นเย็นแล้ว
เออ ตามดีไง ตอบก็ได้ ไม่ตอบก็ดี
มา โดนไป โอ้ยวงบีบ ขอบวงนี้คนเยอะมากเลย เหมือนจะเป็นของ ใช่จริงด้วย อุ้ยใส่ยืด มาแล้ว ลูกผู้ชายพันดี ฮีโร่ฮีโร่
เราไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ใด
เต็มเลย แจมหน่อย มาฮะ
เองก็เลยโกรธ
โคตรเงียบ อุ้ยอยู่นู่นไง อยู่นู่นไง เต็มเลยนะ
เอาพี่เลนโทรมาเลย
เอามาซ่อมแซมกัน แล้วก็เอามา
อะไร น้องยางนะ ไม่เป็นไร
ไม่มี
ทำไม พ่อโทรหาพี่เลนเลย
สี่คนสุดท้าย
ไม่โทรมาไม่รู้โทรอะไร รับ อะไร ฟ้าฝน ฟ้าฝน
เรือกระปีตันตอกเป็นสีม่วงครับ
หนึ่งใบอะไร
และหมอ เคยบอกว่าเกิดจากการโรยวางยา
ป่า
หยิบยกสิ่งใด
หนึ่งใบ ฟ้า
เหลือไปแล้วสองคน
09ต้าเลขที่1 109
เหลือมันกับผมอยู่สองคน โอ้โห ยากแหละ แน่จริงก็มาสู้กันในวงเลย
หนึ่งสองสาม ค่ะ
แค่ผมอยู่ในวง
เองเอาสิ่งใดใส่ให้แต่เป็นคนดี
ไม่มีใครอะ แป๊บนึงเอ้ย มันอยู่ไหน เอ้าเรียบร้อย โอ้โห เรียบร้อยเสียว อันดับหนึ่ง อันดับหนึ่งปิ้ว ออกแล้ว MVP ถัดไป ถัดไป นี่ครับผมลงตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอ้โห กัดออกไปเลย กัดออกอีกกัดออก แล้วก็เดินมาอีกนิดนึงแล้วก็คัดออก แล้วก็ คัดออกไม่ใช่คัดหลอกหรอกทำลายเลย คัดออกคัดออกทำลาย คัดทำลาย ทำลายทำลาย ออก ทำลาย แล้วก็มาตรงนี้ชนะเลย ตึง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  โอเค มาดูกองทัพหุ่นยนต์ หุ่นยนต์หุ่นยนต์ อยากได้ตัวเนี้ย โอ้ไม่ได้ดูนานเลยฮะ อันนี้ตัวอะไรอ่ะแล้วฟังอะไรอุ้ย เท่มากครับ โอ้ ยังเท่เลย แต่ละตัว ตัวที่อยากได้ที่สุดตอนนี้นะ น่าจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้มันเท่เลย ดาบคำราม สำหรับวันนี้ก็ เจอกันใหม่ละกันนะ บ๊ายบายฮะ